การใช้ชีวิตในวิถีเกษตร มักจะถูกคนภายนอกมองมาว่า การทำงานเนี่ยมันต้องตากแดด ตากฝน ยกของหนัก ทำงานตากตำ ไม่ได้มีความสบาย แต่งตัวก็มอซอ ไม่มีสง่าราศี ดูแล้วมันไม่น่าจะอยู่ดีกินดี แต่ตรงกันข้าม คนทำเกษตร มีรูปแบบการใช้ชีวิตแบบนี้เขามีความสุข มีความสุขได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ตัวเองชอบ ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้สูดอากาศที่มันบริสุทธิ์ ได้กินอาหารที่ปลอดภัย ได้กินอาหารที่ปลอดสาร ได้กินอาหารที่มันเกิดขึ้นเองในธรรมชาติ รวมถึงอาหารที่เราปลูกเอง เพราะฉะนั้นการกินอาหารของคนทำเกษตรเนี่ยมันมีความหลากหลาย มันมีสิ่งที่ให้เลือกกินอยู่มากมาย ซึ่งอยู่ในธรรมชาติตามหนองน้ำคลองบึง ตามริมรั้วผักหญ้าที่มันเกิดขึ้นเอง ในหนองน้ำก็มีปลา มีกุ้ง มีหอยให้เราได้เลือกกิน ซึ่งทำให้ค่าครองชีพในการดำรงชีวิตเนี่ยมันไม่สูงมาก มันเหมาะกับการใช้ชีวิตในยุคสมัยนี้ เพราะว่ายุคสมัยนี้ค่าครองชีพมันแพงขึ้นเรื่อยๆสำหรับคนเมือง ค่าอาหารก็แพงขึ้น ค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการที่จะใช้ชีวิตเนี่ยมันแพงขึ้นทุกอย่าง สาเหตุมันก็เป็นเพราะว่าต้นทุนในการผลิต ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือการจะผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคชนิดอื่นๆเนี่ยมันแพงขึ้น แพงขึ้นเพราะว่ามันมีต้นทุนการผลิต พวกน้ำมัน ค่าแรง สิ่งต่างๆอย่างนี้ทำให้อาหารมันแพงขึ้น มันแพงขนาดที่ว่าค่าแรงงานรายวัน มันไม่สามารถที่จะมีเงินเก็บได้ ได้แต่ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆ ดังนั้นคนทำเกษตรเนี่ยค่าใช้จ่ายมันไม่ได้แพง เพราะว่าเราปลูกเอง เราไม่ต้องไปซื้อ เราหาอาหารได้ตามธรรมชาติ เราไม่ต้องไปซื้อ เพราะนั้นมันจึงมีหน้าตาลักษณะการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน การใช้ชีวิตของคนเมืองก็จะซ้ำซากจำเจ ทำงานแบบเดิมๆอยู่เป็นหลายปีเพื่อแลกกับเงินที่จะมาทำให้ชีวิตตัวเองมันดูดีขึ้น มีฐานะเพิ่มขึ้น หลายๆคนต้องดิ้นรนอย่างหนัก ในการใช้ชีวิตในเมือง บางคนมีแค่ค่าแรงพอที่จะซื้ออาหารเท่านั้น ไม่มีเงินเก็บที่จะเอาไว้สร้างอนาคตได้ ต้องดิ้นรนต่อสู้กับผู้คนในสังคม แข่งขัน ถูกเอารัดเอาเปรียบ มันเป็นความจำเจ ซ้ำซาก ที่ ยากลำบากในการใช้ชีวิต หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าสาเหตุที่เราต้องดำรงชีวิตเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราถูกระบบสร้างให้เป็น เราไม่เชื่อหรอกว่า ชีวิตเราเนี่ยมันถูกควบคุมโดยระบบ ระบบที่ว่านั้นก็คือระบบทุนนิยม ทุนนิยมสร้างความเชื่อสร้างค่านิยมให้เราเดินลอยให้เราเดินตามกันไป หลายๆคน ก็จะใช้ชีวิตกันแบบนี้ มีความเชื่อแบบนี้ มีความเชื่อว่าเงินเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องสะสมเงินคือทุกอย่างที่จะบันดาลความสุขให้เรา ถ้าเราสังเกตให้ดีๆเราจะพบว่าคนที่จะ ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตของระบบทุนนิยมเนี่ย มันมีไม่กี่คน คนที่ร่ำรวยคนที่มีตำแหน่งคนที่มีอำนาจบารมีเนี่ย มันถูกเลือกไว้โดยระบบ ระบบได้ จัดสรรระบบได้เลือกคนที่เก่งที่สุด ซึ่งมันมีน้อยมาก หลายๆคนจึงต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อไปให้ถึงจุดสูงสุด ซึ่งก็เป็นจำนวนมากที่ต้อง ไปไม่ถึงฝั่งฝัน หลายๆคนยังลำบาก ยังต้องต่อสู้ดิ้นรนขนาดหนัก บางคน ต้องใช้วิธีทางลัด ไปทำ เรื่องที่มันผิดกฎหมาย ไปทำเรื่องที่มัน ไม่อยากจะทำนั่นเป็นเพราะว่าเราถูกบังคับในระบบสังคมในโลกยุคใหม่ หลายๆคนเข้ามาทำงานในเมือง ส่งเงินไปให้พ่อแม่ เราเข้าใจว่าเงิน คือสิ่งที่จะทำให้พ่อแม่มีความสบาย แต่เราไม่ได้ถามพ่อแม่เลยว่า พ่อแม่ต้องการเงินเรา หรือต้องการให้เรา กลับไปหา กลับไปให้เห็นหน้า กลับไปดูแลกันอย่างใกล้ชิด เราไม่เคยถามแต่เราเข้าใจว่าเราส่งเงินไปแล้ว พ่อแม่จะไปซื้อความสุขได้ตามที่ตัวเองต้องการ หลายๆคนทำงานอย่างหนัก ไม่เคยดูแลสุขภาพ การกินการอยู่เราก็เร่งรีบ เรากินแบบอะไรที่มันง่ายๆที่สุด กินอาหารที่มันเป็นฟาสต์ฟู้ดกินอาหารที่มัน สำเร็จรูปมาแล้วเราไม่มีโอกาสแม้แต่ที่จะเลือกกิน เรามีปัญหาด้านจิตใจ ด้านมลพิษ มลพิษเราก็รู้กันอยู่ว่ามลพิษในเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางด้านเสียงอากาศฝุ่น หรือทางด้านจิตใจเนี่ยเราก็ต้องมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับ ขัดแย้งกับหัวหน้างานในเรื่องการทำงาน นั่นมันทำให้มันบั่นทอนสุขภาพ บั่นทอน ทุกอย่าง ทำให้สุขภาพเราไม่ดี หลายๆคนล้มป่วย สมัยนี้มีโรคซึมเศร้า ซึ่งผมก็ได้ยินมาไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ สมัยเป็นเด็กๆผมไม่เคยได้ยินโรคนี้ หลายๆคนปล่อยให้เด็กที่อยู่ที่บ้านหรือแม้แต่ตัวเองเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า มันคือโรคของคนยุคใหม่ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน หลายๆคนอยากจะออกจากการใช้ชีวิตแบบนี้ เราก็ต้องถามตัวเองว่า เราได้เปิดใจ เราได้เปิดมุมมองในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆบ้างหรือเปล่า เราได้เปิดโลกไปมองเรื่องที่มันแตกต่าง การใช้ชีวิตในรูปแบบอื่นบ้างหรือเปล่า ดังนั้นการใช้ชีวิตในวิถีเกษตรที่มันเรียบง่ายไม่ซับซ้อนมีความสุข พออยู่พอกิน ได้อยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายาย ได้ดูแลคนที่เรารักอย่างใกล้ชิด เป็นความสุขที่อยู่ในธรรมชาติอยู่ท่ามกลางแมกไม้อยู่ท่ามกลางต้นไม้หลายๆอย่างมีความเป็นสีเขียว มีสุขภาพที่ดีจากการกินการอยู่ พอเราได้กินอาหารดีๆ อาหารที่มันปลอดภัย เราก็จะไม่เป็นโรค ความดันเบาหวานมะเร็ง เราไม่เสี่ยงกับโรคแบบนี้เพราะอาหารที่เรากินมันเป็นอาหารจากธรรมชาติมันจะเป็นอาหารบำบัดทำให้สุขภาพเราดีขึ้น เราไม่ต้องไปสะสมเงินเอาไว้เยอะๆเพื่อที่จะดูแลสุขภาพ ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลหลายๆวัน ซึ่งสมัยนี้มันมีค่าใช้จ่ายที่แพงมากในการเข้าไปรักษาในโรงพยาบาล หลายๆคนอาจจะตายได้ หลายๆคนไม่มีเงินที่จะไปรักษา เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออาหารเสริมที่สกัดจากธรรมชาติเพราะเราได้กินอาหารธรรมชาติทางตรงอยู่แล้วจึงไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ เกษตรจึงเป็นทางเลือกของการใช้ชีวิตที่แตกต่าง มีความสุขในรูปแบบที่แตกต่าง ไม่ต้องไปเสียเวลาสะสมเงินเพื่อที่จะทำให้เรามีความสุข วิถีเกษตร มันคือวิถีชีวิตที่เราออกแบบได้เองและที่สำคัญ มันคืออิสระของการใช้ชีวิต